มาแล้วเจ้าของฉายาเทพรวมคลื่น อุปกรณ์เราเตอร์ใส่ซิม 5G Archer NX 200 เชื่อมต่อ 5G ได้ทุกเครือข่ายในไทย มาพร้อมเทคโนโลยี Wi-Fi 6 AX 1800 สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ตัวอุปกรณ์มาพร้อมพอร์ต LAN WAN ระดับกิกะบิต และยังรองรับเทคโนโลยี Easy Mesh อีกด้วย เราเตอร์รุ่นนี้สามารถใช้เป็นอินเทอร์เน็ตสำรอง ในกรณีที่เน็ตบ้านมีปัญหาได้ เห็นน้องหน้าตามินิมอลมินิมอลน่ารักแบบนี้นะคะ น้องมีเสารับสัญญาณ 5G ถึง 8 เสาเลยนะคะ แล้วก็เสาส่งสัญญาณกระจายสัญญาณ Wi-Fi ค่ะถึง 2 เสากันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการรับประกันนะคะ Archer NX 200 นะคะ จะรับประกันอยู่ที่ 3 ปีค่ะ ครั้งหน้าจะมีสินค้าตัวไหนมานำเสนอ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย